คนชูมือขึ้นมา
มือที่มี
ชูมือขึ้นมา ใครไม่มีมือครูตัดทิ้งนะใครไม่มีมือครูตัดทิ้งนะ
ตัวนี่ค่ะ
ใครไม่ชูครูครูตัดมือทิ้งนะมีกี่มือ
สอง
มีสองมือนะคะอ่ะเราดูซิสังเกตบริเวณมือตัวเองซิมือตัวเองมีอะไรบ้าง
มี มือ
มีมืออ่ะภายในมือแข็งๆคืออะไร
กระดูก
ใช่เปล่า
เล็บ
เล็บเหรอคะอ่ะมีกระดูกปลาบอกว่ามีกระดูกปิ่นบอกมีอะไรบ้าง
เล็บ
อ่ะมีเล็บ
มีหนัง
นะคะ เอาเราลองกำมือซิ
เส้นเลือด
กำกำแบแบอ่ะมีเส้นเลือดกำกำแบแบ เราอ่ะเราให้นักเรียนนะคะลุกไปเอาดินสอของตัวเองมาคนละหนึ่งแท่งอ่ะลุกเลยค่ะแล้วกลับมานั่งที่เดิมมีกระดูกอ่ะเดี๋ยวแชมป์แชมป์เอาถุงมืออ่ะส่งต่อไปให้เพื่อนส่งถุงมือต่อไปให้เพื่อน ให้นักเรียนที่ได้ถุงมืออ่ะใครได้ถุงมือถูกไหมคะ ถุงมือถูกไหม อ่ะเป่าเป่าถุงมือดิเป่าอ่ะเป่า จับได้เพราะฉะนั้นเป็นการเปรียบเทียบว่าถ้าถุงมือหรือมือเราถ้าไม่มีกระดูกมันจะเป็นยังไง
จับดินสอ
จับดินสอไม่ได้ถ้าเรามี
จับอะไรก็ไม่ได้
เรามีกระดูกจะจับดินสอได้ไหม
ได้
ได้นะคะอันนี้คือตัวอย่างนะไม่มีมืออ่ะแล้วถ้ากระดูกล่ะเราจะใช้อะไรเราใช้อะไรเป็นกระดูกดี เราใช้อะไรดีอ่ะไม้อ่ะตัวอย่างนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันทำไม้นิ้วมือมีกี่นิ้วอ่ะต่างกันเพราะฉะนั้นนะคะมันจึงสรุปได้ว่าถ้ามือไม่มีกระดูก
ไม้
มันจับอะไรได้ไหมเนี่ยมันนุ่มนิ่มเนี่ย
ไม่ได้
ได้ไหม
หนอน
ได้ไหมคะ
หนอน
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะเราลองดูมือนี้เราได้ไหม ไม่ได้อ่ะเราลองจับให้มันจับเนี่ยจับได้ไหม ไม่ได้อ่ะแล้วถ้าเป็นมือที่มีกระดูกล่ะจับได้ไหม จับได้ไหม
ได้
มันมัดยังไง
คำตอบข้อนี้ไม่ถูกนะไม่ใช่แปดร้อยยี่สิบ
นะ
มัดรวมกัน
ที่มีโครงกระดูกนะคะจะสามารถจับสิ่งของได้ไหม
ได้
ได้แต่ถ้ามือที่มันไม่มีกระดูกมันจับสิ่งของได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะมือหรือถุงมือมือยางนะคะเรา ถ้าเราไม่มีกระดูกเราจะไม่สามารถจับสิ่งของได้นะคะ เนื่องจากว่าเนี่ยมันมีแต่เนื้อหนังเป็นแบบนี้นะคะ
หนังนี้
เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันกรอกถุงมือแบบเนี้ย คนกลุ่มละหนึ่งชิ้น แล้วก็ทำไม้แบบเนี้ยคนละหนึ่งชิ้น ได้ไหมคะ
ได้
อ่ะแล้ว
แล้วผมไม่เอา
ไม่ใส่ไม่ใส่แล้ว
มันจะใส่อะไรอ่ะ
ใส่ทรายกลุ่มละกี่อันครูบอกกลุ่มละกี่อัน
หนึ่ง
หนึ่งอัน
หนึ่ง
ไหนหยิบดูสิ
ลูกปลาใส่แล้วปลาไม่ต้องใส่แล้ว
มันไม่มีกระดูกมันก็จะหยิบไม่ได้
ใช่ค่ะ
ขอใส่ด้วย
แต่ถ้ามันมีกระดูกมันคืองั้นเหรอมันจะหยิบได้
ชอบ ก็เราไปใส่กระดูก
ก็อย่างเงี้ยก็คือถ้าใส่ มือที่ไม่มีกระดูกสามารถจับของได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ มือที่ไม่มีกระดูกไม่สามารถจับของได้ แต่ถ้ามือที่มีโครงกระดูกด้านในจะสามารถเป็นไง
จับได้
จับได้นะคะ กิจกรรมนี้ก็คือมือยางเนี่ยถ้ามันเป็นการเปรียบเทียบว่ามือที่มันไม่มีกระดูกกับมือที่มีกระดูกเนี่ย มืออันไหนจะสามารถจับของได้ มือ
มีกระดูก
มีกระดูกนะคะอ่ะหิวข้าวหรือยัง
หิวแล้ว